ทำเสื้อดีๆแต่งตัวดีๆกัน
พูดหนึ่งสองสามเลยนะ
พูดหนึ่งสองสามด้วยนะ
หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้า
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องโอปอนะคะ
อ่ะพูด
อ่ะพูดสิลูกอ่ะคิดที่พูดว่าไง หนูมาเล่นกับคุณยายเลยลูก คุณยายคำแพง
มา
พาคุณยายคำแพงเต้นสิ ร้องเพลงอะไรคุณยายคำแพงฟัง
จางจางจาง
จบไหมคะร้องจบไหม
จบ
หันหน้ามาเต้นใส่กล้องสิ
ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันจะตัวหมายาวจมูกยาวๆมีหางงวงมีเขี้ยวตายงวงให้ว่า
กลัวกลัว
มีหูมีตาหางยาว
อ่ะแล้วเพลง
ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
ไม่ชอบไปเต้นกับ
ช้างมันจะตัวใหม่ว่าจมูกยาวๆที่ว่างวงมีเขี้ยวตายงวง
เห็นไหม
ว่ามีหูมีตาหางยาว
เออ
เก่งมากตบมือ
เก่งมากๆเลย
ตบมือให้ยายกำแพงด้วย
เก่งมากเลย
หนูเต้นเป็นไหมลูกเต้นเป็นไหม
เล่นเป็นค่ะ
เต้นเป็นเพลงอะไรดี
เพลงช้าง
เพลงช้างเอาเต้นยังไงลูก
ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
เออ
ช้างมันกับตัวใหม่เบาจมูกยาวยาวนึกว่างวงมีเขี้ยวตายงวงนึกว่ามีหูมีตาหางยาว
เออเก่ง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 มากๆเลยค่ะ
ยายกำแพงเต้นสวยนะ
สวย เต้นดะเต้นดะ
เต้นเดาะเต้นเดาะ
มาเอาห่วงมาหน่อย
เอาหัวมาหน่อยดิ
โอ้
หนูกลัวไหมหนูกลัวไหม
ไม่ค่อยสวยเท่า
ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ ชอบช้างไหมคะ ชอบ FC ตัวน้อยนะคะ
หันดูกล้องด้วย
FC ตัวน้อยหนูชื่ออะไรคะ
มะนาวค่ะ
หนูชื่อมะนาวหนูมากับใคร
มากับพ่อกับแม่กับพี่
โอ้ไหนพี่ชื่ออะไรคะ
น้องชาค่ะ
น้องชา
ไปวิ่งก็ไป
มากับคุณแม่ด้วยนะคะ หนูชอบช้าง
เฮ้ยตกใจหมดเลย ทำแพ้
คำแพงคุณยายคำแพง
ขอหน่อย ขอหน่อยแล้วไม่ไปล่ะ
<laughs> ขอหน่อย ขอจับหน่อย
จับหน่อย
พ่อควานเอ้ยพ่อควาน พาหลานเข้าหาคุณยายหน่อย
เขาไปเลย
เขาไปเลยจังไหนล่ะนอฮือ มาหาหลานแน่ หลานอยากเขาไปหาสร้าง
ร้านวิ่งหนี
เจ้าของกับผ้าเขาได้กับเขา
อุ้ย คนถือกล่องอยู่เนาะ เว่าคือเนาะ คนถือกล่องสิพาเขาไปหาหลานแล้วก็ถ่ายรูปจังไหน ไปแล้ว
เอาไหมน้อง มาครับมา
เราก็กล้าไป
ยืนยืนใกล้ๆยืนคนละข้างเลย เอา
ถ่ายรูปมีกล่องถ่ายรูปบ่
กอดดิกอดดิชา
นิ่ง
ชาลอง
กอดมือมันเลย กอดเลย เน่านี่ญาติ
น้ำชามะนาวนะคะสองพี่น้องน่ารักมาก
เอาแล้ว ยาย
อ้าว
จับเลย
อนาคตนะคะอยากเป็นยูทูบเบอร์นะคะ
ยืน
น้องพูดเก่งมาก
ยืนเนาะ มานี่
น้องชอบพูดแล้วก็อยากทำคลิปนะคะ อยากทำ YouTube
ไหน ใครบ่ญาติ ไปกอดมือมัน
อะกอดดิกอดงวงคุณยายดิ
เออ
รักช้างแต่ไม่กล้าเข้าใกล้ช้างแม่อย่าไปตีสิ
มักอยู่แต่บ่กล้าจับ มานี่
กล้าลอดท้องช้างไหม
กล้าบ่
กล้าไหม
รอดบ่
เดี๋ยวลุงพา ลอดท้องช้าง
รอดบ่มีพารอด
มะนาวอ่ะ
เนี่ย พายังพากันญาติมานี่นะ บุญ
รอดไหมเดี๋ยวให้ลุงพารอด ไม่เอา
มา มีแนวขืนด้วยเนาะ ถอยไปยังเหรอมานี่
นี่คือคุณแม่กับคุณพ่อของน้องนะคะ นั่นนะนั่นนะ
อ่ะเต้นเต้น เต้นทางไป
อ่ะเต้นดิเต้นดิเต้นดิ
เต้นเนี่ยเอวละ
เดี๋ยวป้าจะลง TikTok ให้
เออเต้นแล้วเดี๋ยวป้าไปใส่เพลงเอาเอง เออเออ
เดาแล้วนะ
ญาติต่างกันเป็นได้แล้ว
ผาภูผานะคะ
ยา
พอยัง
พอแล้วบ้าง
ไป
พอแล้วอ่ะสวัสดีค่ะก่อนลูกสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อย่าลืม
สวัสดีค่ะ
อย่าลืมอ่ะ
อย่าลืมว่ะ
อย่าลืมอย่าลืมยังไงลูก
อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ
เอาไว้นี่ได้บ่นี่ได้ส่งไปรษณีย์ไปให้
น่ารักมาก ฝากไว้ดีสักคน
ฝากไว้นี่ได้บ่ ย่ำไปส่ง
คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
หมาตัวนั้นคือกัน มันแลน